แล้วนี่นะคะปลาซิวสดมากค่ะทุกคนนี่ เปียวเนี่ยจะเอามาหมกนะคะ อ่านี่เราคลุกเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับช่องสาวหนองคายนะคะ แล้วก็เปียวนะคะ ส่วนนี่ค่ะนี่ก็เป็นปลาซิวนะคะนี่ ที่เราไปดักกันวันนั้นนะคะ แล้วเนี่ยเปียวเนี่ยจะเอาปลาซิวเนี่ยมาทำกับข้าวนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เปียวจะทำเมนูอะไรนะคะ แล้วนี่นะคะปลาซิวสดมากค่ะทุกคนนี่ เปียวเนี่ยจะเอามาหมกนะคะ แล้วเวลาเปียวจะหมกเนี่ยเปียวจะเด็ดหัวออกนะคะ แล้วก็เอาไส้เป็นพวกที่เป็นอยู่ตรงท้องมันนะคะออกนะ นี่ ตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เราจะตัดหัวนะ นี่นะคะ เราจะเอาหัวนะ แล้วก็นี่ ที่บ้านเปียวมันจะเรียกว่าเป็นขี้มันนะคะ เราจะเอาออกเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะว่าจะเอาหัวไว้หรือจะเอาหัวออกนะคะ นี่ถ้าตัวใหญ่หน่อยเนาะ แล้วก็เอาเกล็ดมันออกหน่อยค่ะ นี่ แล้วก็เอาหัวนะคะ นี่นะคะ เราก็เพิ่งตัดหัวเสร็จนะคะ นี่ดูมือดิยังเปื้อนอยู่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเปียวเนี่ยจะเอาไปล้างให้มันสะอาดนะคะอ่ะทุกคนคะนี่ปลาเราล้างให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนี่ค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ผักอีตูแล้วก็ผักชีลาวนะคะ นี่ที่บ้านเปียวเรียกผักอีตูเนาะใส่เยอะยิ่งหอมค่ะทุกคนแล้วนี่เปียวชอบอีกอันนึงเลยขาดไม่ได้นะคะ ผักชีลาวใส่กลิ่นอย่างนี้เลยค่ะ อร่อย อ่าส่วนนี้นะคะเปียวตำเครื่องไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เครื่องก็จะมีหอมแดงนะคะ แล้วก็มีพริกแห้งนะ แล้วก็มีตะไคร้ค่ะตำรวมกันนะคะ แล้วก็เอาใบมะกรูดใส่ตำลงไปด้วยนะคะ จะได้กลิ่นหอมๆค่ะ อาจจะลมนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันช่วงลมว่าวเนาะ นี่ เดี๋ยวเปียวจะเอานี่นะคะ เครื่องที่ตำนะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็คนๆก่อนนะ คนให้มันเข้ากันก่อนค่ะ นี่เราก็คลุกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ใส่ปลาร้าเลยค่ะ ขาดไม่ได้อีกหนึ่งตัวนะ นี่ใส่ไปไม่ต้องเยอะนะ นี่ อือหือ กลิ่นหอมมากทุกคน แล้วก็ผงนัวนะคะ นี่ ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนะ เพิ่มความนัวค่ะ อ่า แล้วก็คนอีกรอบนะคะ อือหือ กลิ่นหอมอ่ะ นี่ สุดท้ายเลยนะคะ นี่ ผักอีตูนะคะ โรยไปเลยค่ะ เยอะๆ ผักชีลาว อือหือ แล้วก็คนอีกรอบเลยค่ะ นี่ อือหือ เป็นตาแซบ เป็นตาแซบ เห็นเมนูนี้ทีไรแล้ว เปียวคิดถึงบ้านทุกทีเลยค่ะทุกคน เพราะว่าที่บ้านเนี่ยชอบทำหมกแบบนี้กินนะคะ เนี่ย อ่า แล้วเราก็ห่อกันเลยนะคะ นี่ อือหือ ทุกคน หอมมาก หอมทั้งเครื่อง หอมทั้งปลาร้า หอมทั้งผักนะคะ นี่ หมกจุกๆไปเลย หนึ่งหมกจุกๆ เดี๋ยวน้ำเนี่ยมันจะออกมาเองนะคะ ออกมาจากเครื่องแล้วก็ออกมาจากปลานะ มาค่ะทุกคนห่อกันเลยนะคะ นี่นะ พับมาอย่างนี้เลยค่ะ ห่อแบบนี้เลย นี่ เปียวก็เพิ่งหัดห่อนะคะนี่ <laughs> อาจจะไม่สวยนะคะ นี่นะ แล้วเราก็นี่ใช้ก้าน ใช้ก้านกล้วยเนี่ยค่ะ รัดอย่างนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว นี่นะคะ เราห่อเสร็จรัดเสร็จนะคะ แล้วนี่ เอาใส่ไฟเลยค่ะ ตอนย่างเนี่ยเราจะค่อยๆย่างนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะ โอ้ยทุกคนตอนนี้ลมมากเลยค่ะ ลมแรงมาก ทุกคนเราย่างมาสักพักแล้วนะคะ แล้วเนี่ยกลิ่นหอมมากเลยนะคะ เราเนี่ยจะค่อยๆพลิกนะ นี่เราก็ย่างสักพักแล้วนะคะ มันกลิ่นเนี่ยมันจะหอมเนาะ แล้วนี่เวลาเราจะดูว่ามันสุกยังไงนะคะ นี่เนาะ ใบตองมันจะไม่ไหม้อย่างนี้ค่ะ แล้วมันก็จะได้กลิ่นแบบหอมมากนะคะ เดี๋ยวเราเอามาใส่จานกันเลยค่ะ ตักกันเลยนะคะ นี่ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่จานเลยค่ะ อือหือ ลมก็ลมแรงมากค่ะทุกคน นี่เรามาเปิดกันเลยค่ะ อือหือ โอ้ โอ้ทุกคน นี่ หอมมาก เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะทุกคน มาค่ะทุกคน ได้เวลาสำคัญแล้วนะคะ ก็คือการชิมนั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะ ฝีมือเรานะคะ จะเด็ดขนาดไหนค่ะ นี่นะคะ แล้วนี่เปียวชอบนะคะ กินกับพริกสดนะ แต่ว่าเปียวจะเอาไปจี่ก่อนนะคะ ให้มันหอมๆเนาะ อร่อยค่ะ นี่เลย อือหือ นี่ หอมมาก นี่ อืม อร่อยค่ะ แล้วนี่นะ อืม มันจะรสชาติแบบ เค็ม เค็มเนี่ยมันไม่เค็มโดดนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเค็มน้ำปลาร้าเนาะ แล้วก็นัว แล้วก็หอมน้ำปลาร้าหอมเครื่องที่เราตำมากเลยค่ะ เพิ่มความเผ็ดกับลูกโดดค่ะ อร่อยมาก อือหือ ขึ้นหูเลยเผ็ด อืม อร่อยอ่ะ อือหือ แล้วเวลาที่เปียวย่างนะคะ เปียวจะย่างให้มันแบบแห้งๆอ่ะ เพราะว่าเปียวชอบเนาะย่างให้มันแห้งๆอ่ะ มันจะยิ่งเพิ่มความหอมให้เราไปอีกนะคะ อือหือ เผ็ดก็เผ็ด อร่อยก็อร่อยค่ะนี่ น้ำตาเนี่ยจะออกแล้วค่ะ อืม อืม ลมก็ลมนะคะ ทุกคนลมนี่แรงมากไม่รู้ว่าพูดไปเนี่ย จะได้ยินหรือเปล่านะคะ อืมทุกคน เผ็ดมากต้องกินน้ำคั่น อ๋อ แล้วก็กินกันต่อค่ะ อร่อย หอมทั้งผักอีตูแล้วก็ผักชีลาวที่เราใส่ไปนะคะ หอมมากทุกคน นี่ อือหือ ดู แป๊บเดียวอะข้าวเหนียวจะหมดห่อแล้วอะ นี่คำใหญ่ๆเลย อือหือ ลูกโดดเข้าไปอีก อืม แซ่บอีหลี หมดแล้วค่ะทุกคนห่อหนึ่งแป๊บเดียวเองอะค่ะทุกคนเดี๋ยว เปียวเนี่ยกินให้ดูเท่านี้นะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวหมดไปห่อหนึ่งแล้วเนาะ ส่วนปลาซิวเนี่ยที่เราหามาได้จากคลิปก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็เอามาทำกับข้าวในคลิปนี้นะคะ ค่ะถ้าใครยังไม่ได้กินข้าวนะคะ ก็มากินด้วยกันนะคะ อร่อยมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปทำกินดูนะคะ เพราะว่า เมนูนี้เนี่ยมันจะได้กินแบบอายแบบคนอีสานอะนะคะ เพราะว่าเปียวเนี่ยกับเป็นคนอีสานเนาะ ได้กินเมนูนี้กะ แซ่บอีหลีจ้ะค่ะส่วนถ้าใครนะคะชอบคลิปแบบนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปียวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้เปียวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย